วันนี้ทางกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก จะนำท่านผู้ชมมาสู่คุณค่าประโยชน์ที่อยู่ใกล้บ้านของเรา สมุนไพรใกล้ตัวค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงคุณประโยชน์ของมะกรูดกันนะคะ มะกรูดนั้นคนในสมัยโบราณโบราณนะคะ ผู้หญิงจะนำมะกรูดมาเผาไฟ แล้วก็นำผลกับเปลือกที่เผาไฟนั้นมาถูตามเส้นผมนะคะ เพื่อให้เส้นผมนั้นดกดำและเงางาม และในปัจจุบันนี้เราก็เพิ่งทราบคุณประโยชน์ขึ้นมาอีกอย่างนะคะว่ามะกรูดสดๆเมื่อผ่าซีกแช่น้ำแล้ว สามารถฆ่าลูกน้ำยุงลายได้ด้วยค่ะ คุณประโยชน์ของมะกรูดนั้นยังมีอีกมากมายนะคะ เป็นสมุนไพรใกล้บ้านที่อยู่ใกล้ตัวของเรา อย่างหนึ่งที่วันนี้อยากจะนำเสนอนะคะ จะพูดถึงเรื่องของมะนาวค่ะ มะนาวนั้นเราคงจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่านอกจากจะใช้น้ำคั้นเนี่ยนะคะสดๆผสมน้ำเกลือนะคะ หรือน้ำมะนาว ก็จะสามารถละลายเสมหะและทำให้ชุ่มคอได้ แถมวิตามินซีในมะนาวนั้นจะทำให้เราเนี่ยลดอาการเป็นหวัดหรือภูมิแพ้ได้ด้วยค่ะ เปลือกของมะนาวนั้นยังสามารถนำมาถูตามฝ่ามือและส้นเท้าที่หยาบกร้านทำให้ผิวนั้นนุ่มและเนียนได้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือคุณค่าของมะกรูดและมะนาวนะคะ สมุนไพรใกล้ตัว ซึ่งท่านผู้ชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในวิถีชีวิตประจำวันได้ ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทรมาปรึกษาที่กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สอง หก ศูนย์ หก